ผมถามน้องฟิล์มก่อนเห็นครั้งแรกรู้สึกไงกับมันมั่ง
ชอบมาก ชอบที่แบบว่า หนึ่ง คือดีไซน์สวย อย่างที่บอกคือสี
อืม
แสง ไฟ คือแบบสวย
อืม
อ่า เตรียมตัวนะ เตรียมตัว
โอ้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยตามนิ้วเลยนะ
ใช่
กดปุ๊บเดี๋ยวน้อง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 ว้ายอืมจะเต้นจะเล่น
เวลาอัดคลิปยังไงก็สวยอะค่ะ ไฟขึ้น เราไม่ต้องไปติด แอล อี ดี เองเลย ใช่ อันนี้คือจากใจคนที่อัดคลิป นี่เป็นไง
คุณพูดถูกต้องที่สุด
และที่สำคัญคือ touching ดี อย่างที่เรากล่าวไปเมื่อกี้ แล้วก็พกพาง่าย ดู minimal แต่แบบปรับได้เยอะมาก
พี่ถามหน่อยว่าและเนี่ยมันมีกี่สี
มี สอง สีค่ะ มีสีขาวกับสีดำ
สีดำอ๋อ
ก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ก็คือมีแอปพลิเคชันด้วย
อุ้ยล้อต่อแอปได้นะอุ้ยโอ้โหหน้าตาหน้าตาหน้าตาน่ารักดูเหมือนเกมนะ
ใช่ใช่ไหม ใช่ ๆ ๆ รู้สึกสนุกขึ้นแบบอยากที่จะแบบเรียน
ใช่
เรียนรู้เปียโน
โอ้
ตัวนี้นะคะก็จะมี Acoustic Piano ที่เป็น Seiler Piano ที่เป็นแบรนด์ระดับพรีเมียมของเยอรมัน
อืม ใช่สวัสดีจ้าพบกันแล้วกับผมเจนะจ๊ะ
ดีจ้า ฟิล์มฟินค่ะ สวัสดีค่ะ
เออนี่โอ้โหน้องฟิล์มพี่ไม่ได้เจอน้องฟิล์มตั้งนานพี่บอกตรงๆเลยว่าตั้งแต่น้องฟิล์มรีวิวกับพี่ไปนะไม่เจอน้องฟิล์มนะพี่นี่เป็นไข้เลย
อุ๊ย
อืม
ใครอะไรคะ
ไข้เธอไม่ดาดเลยทีเดียว <laughs> เอ้าโอเคก่อนจะเข้าเรื่องอะไรอ่ะอันนี้ผมให้นี่ก่อนเลย
อุ๊ย ให้หนูเหรอคะ
อ่าให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาวางใส่แจกันให้หน่อยใครมาวางตรงนี้วะเนี่ยไปเก็บนี่เปิดมาสนุกสนานกันมากแต่ว่าวันนี้นะที่เปิดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมมีความสุขมากที่สวยงามมากนะ
ใช่ ๆ
นี่ตรงหน้านี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
Samick ค่ะ เอส พี อี แปดแปด ครับ
อืมเอ้ยนี่ชื่อแปลกๆนะ
ใช่
อ๋อนี่มาจากเกาหลีป่ะเนี่ย
มาจากเกาหลีใต้เลยค่ะ
เออเพราะว่าผมเห็นตรงนี้ไงเคป๊อปผมถามน้องฟิล์มก่อนเห็นครั้งแรกรู้สึกไงกับมันมั่ง
ชอบมาก ชอบที่แบบว่า อ่า ดีไซน์สวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เตรียมตัวนะ เตรียมตัว
อะไรมันมีอะไร
มันจะมีแบบ
มันมีอะไร
มีพลังวิเศษ มีไฟ
บ้าจริงปะเนี่ยโอ้โหคุณก็เกิดมาแล้วคุณก็มาเฉลยผมทำไมเนี่ยมีไฟมีไฟนะไหนไฟอะไรโอ้โหโอ้โหไม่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 โอ้โหมีไฟวิ่งขนาดนี้
แล้วก็ไม่ใช่แค่แบบตอนที่เปิดนะ ตอนที่เราเล่นยังมีไฟด้วย
โอ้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยตามนิ้วเลยนะ
ใช่
กดปุ๊บเดี๋ยวน้อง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 ว้ายอืมผมบอกเลยนะว่าไอ้ Samick เนี่ยนะเป็นเปียโนไฟฟ้าที่ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเห็น
อา ที่เป็นมีไฟอย่างงี้
มีไฟสวยงามขนาดนี้น้องฟิล์มเคยเห็นไหม
ไม่เคยค่ะ
เนาะ
ใช่ ๆ
อืมแล้ว
คือคือชอบที่มันแบบว่าเล่นตรงไหนก็คือแสงมาตรงนั้น
แล้วคือหน้าตาเรียบง่ายเหมือนจะใช้งานง่ายเลย
ใช้งานง่ายค่ะ จริง ๆ มี มีแค่ สอง ปุ่มมันดู minimal มาก แต่แบบว่าฟังก์ชันเยอะมาก แค่ สอง ปุ่มนี้คือปรับได้ครบมาก ครบจบในทีเดียว
พูดมาขนาดนี้เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าผมอยากรู้ว่าแบรนด์ Samick เนี่ยเขามีที่มาที่ไปยังไง
ค่ะ แบรนด์ Samick นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์จากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ก็คือมีมาตั้งแต่ปี หกเจ็ด แล้ว แต่ว่าแบบยังอาจจะยังไม่นิยมในประเทศไทยมาก
อืม
แล้วก็คือเขาก็จะแบบว่าฮิต ๆ ในแบบฝั่งอเมริกาเหนือ ยุโรป เกาหลีใต้ค่ะ
คนอื่นเขาเล่นกันมานานแล้ว
แต่ว่าสำหรับคนไทยนะคะ ก็อาจจะยังไม่คุ้นสำหรับแบรนด์นี้
เออแต่แต่หน้าตานี่กินขาดมากผมบอกเลยนะว่าเป็นแบรนด์ที่ที่ผมอยากรู้จักมันมากๆน่าสนใจมากๆเพราะหน้าตานี่คือดีมาก
สุดยอด
อ่า
ตัวนี้นะคะก็จะมีอะคูสติกเปียโนที่เป็น Seiler Piano ที่เป็นแบืรนด์ระดับพรีเมียมของเยอรมัน
อ ม ก็คือด้วย ด้วยความที่ว่า อ่า แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของเอเชียนะ ของเกาหลีใต้ ก็จะมีความเอกลักษณ์ของ อ่า เปียโนอะคูสติกของสไตล์เอเชียของเราอะ
ใช่เป็น Asia Style
อา ทีนี้เราก็จะมีฟังก์ชันเสริมคือมีเสียงของ Seiler แบรนด์ตัวท็อปของเยอรมัน น่าสนใจมาก
พอใส่ปุ๊บก็จะสามารถเล่นทั้ง เล่นทั้งป๊อปได้ แล้วก็คลาสสิกได้ด้วยในตัวเดียวกัน
เฮ้ยโอ้โฮ นี่ดีเลย แสดงว่าตัวนี้เล่นได้กว้างมาก
ใช่
เฮ้ย อันนี้น่าสนใจจัด ๆ อ้าว นี่คือที่มาที่ไปของแบรนด์ Samick ที่เราเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้นะ ทีนี้ต่อมาดีกว่าเรื่องของดีไซน์ครับ
ก็คือตัวนี้นะคะเขาจะดีไซน์เป็น Stage Piano ง่ายๆ คือพกพาสะดวก น้ำหนักแค่ สิบสอง กิโลเอง ซึ่งแบบสะดวกมาก แล้วที่สำคัญคือมีไฟด้วย ไฟสวยมาก
โอ้ แต่นี่สวยจริง ๆ
ใช่ ๆอันนี้คือแบบ
สวยมากๆยิ่งตอนเปิด
ใช่
คือผมจะบอกว่าพกพาสะดวกเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย โอ้โฮ ไอ้น้องทำไมบอกมาตัวตั้งใหญ่พกพาสะดวกยังไง มันพกพาสะดวกเพราะว่าน้ำหนักมันเบา
ใช่ ๆ คือฟิล์มยกไปไหนได้เลยตอนเนี้ย
ใช่ แต่ว่าไอ้ขนาดที่มันความกว้างเนี่ยมันก็ต้องมีใช่ไหม เพราะว่ามัน แปดสิบแปด คีย์นะ มาตรฐาน พี่ถามหน่อยว่า แล้วไอ้เนี่ยมันมีกี่สี
มี สอง สีค่ะ มีสีขาวกับสีดำ
สีดำ อ๋อ ทำไม ทำไมดำ ๆ ต้องมาชี้พี่ล่ะ พี่ดำแดด <laughs> นะครับผม เอาประมาณนี้ อันนี้ สอง สีนะ สอง สีนะ เออ อ่ะ ทีนี้มาเรื่องของโหมดการเชื่อมต่อกันบ้าง คือจะบอกเลยนะว่าเชื่อมต่อนี่คือมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างใช้งานง่าย อย่างข้างหน้าตรงฝั่งซ้ายตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น port นี่เลยใส่หูฟัง ออกมาเป็นสตูดิโอแล้วใส่หูฟังได้เลยอย่างนี้เลย แล้วก็นี่นะจะบอกให้นะว่าเหตุผลที่เขาอยู่ข้างๆนั้นหนูรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่ามันใช้งานง่ายขึ้น อ่า ปกติถ้าเป็นแบบว่าเป็นโนเลนราคานี้นะเขาอยู่ตรงนี้กัน
ใส่แล้วมันก็จะ
พาดเข้ามาพันคอกว่าจะใส่หัวก็เกินไป
พาไปหมด
อันนี้ก็ง่ายๆก็เสียบเข้าหูข้างๆนี้ เออแต่ฝั่งตรงนี้นะครับผมก็มีรู
อ๋อ
sustain มาให้ sustain ก็คือเนี่ยเสียบอันนี้ อ่า มี in มี out นะครับผม แล้วก็มี เอ็ม พี สาม ให้ อ่า เสียบเลยแฟลชไดรฟ์เลย จึ๊ก เสียบปุ๊บเปิดเพลงได้ เออ แล้วก็มีนี่ช่อง ยู เอส บี อ่า เอาไว้ต่อกับคอมเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้เลย
ครบจบ
จบ
แน่นอนทีเดียว แล้วก็มาดูอันนี้นะคะ ปุ่ม ปุ่มเนี่ยเห็นไหมมีแค่ สอง ปุ่มเอง คือมันมินิมอลมาก แต่ว่าภายใน สอง ปุ่มนี้เหลือจะเชื่อคือปรับได้หมดเลย และก็จะมีปุ่มฟังก์ชันก็สามารถเปลี่ยนเสียงได้
อ๋อ เหรอ
หมุนได้หมดเลย แล้วก็อันนี้คือ volume ก็คือหมุนก็จะตามนี้เลยใช่
อ๋อ
สุดยอด
ทีนี้มาถึงเรื่องของลิ่มกันบ้าง มันเป็นยังไงอะครับ
ก็คือตัวนี้นะคะออกแบบมาทั้งหมด แปดสิบแปด คีย์ และที่สำคัญก็เป็นแบบถ่วงน้ำหนัก ก็คือจะเป็นในรูปแบบของ เอส เอส เอ บี เอส หรือที่เรียกว่า
ฮัมแซม ซัมซัมซัมอีก Hammer Action ก็คือ Samick Hammer Action D Stage อ่า
ค่ะ ด้วยความที่ว่าถ้าเราเล่นเนี่ย เขาก็จะมีความแบบรู้สึกเหมือน rebound ขึ้นมา แต่อาจจะไม่ได้หนักเท่า Hammer Action แต่ที่สำคัญคือสามารถใช้เล่นใช้เรียนได้ปกติเลย
อืม ผมขอลอง
ได้ กดง่ายขึ้นไหมคะ?
มันง่ายแต่มันไม่หนักขนาดนั้น ไม่หนักเหมือนเปียโนจริง ๆ ที่เป็นเปียโนแบบแกรนด์อะ
ใช่
ไม่หนักขนาดนั้น แต่ว่ามีการสู้มือกดไปปุ๊บเด้งคืนมารู้สึกได้เลย รู้สึกได้เลย
ที่สำคัญคือ ฟิล์มชอบมาก สบาย ถ้าเราเล่นนานๆเนี่ยคือสบายนิ้วเลย
อืม
มันไม่ได้ขนาดแบบว่าเบาสบายแบบอื้อแต่มันอยู่ในระดับที่มันกลาง แล้วมันแบบโอเค
คือข้อดีนะ ลิ่มแบบนี้นะ ซ้อมเพลิน
อาใช่
ทั้งวันเราไม่นึก มันไม่เมื่อยใช่ไหม
และที่สำคัญนักดนตรีต้องทำอะไรคะ ต้องซ้อมถูกไหม
อ่ะซ้อมดิครับ
สำคัญมาก ฟิล์มว่าอันนี้ตอบโจทย์
เอ้า แล้วมันจะมียังไงต่อมั่ง
ที่สำคัญนะคะ เขาก็มี Polyphony นะคะ ร้อยยี่สิบแปด โน้ตให้เลย
โอ้ อย่างนั้นเชียว
ใช่ค่ะ และที่สำคัญเวลาเราเหยียบ
อืม
sustain เนี่ย
ค่ะ
เสียงไม่ขาดเลย ยังสามารถทำเสียงเบาได้ด้วย เบาดังได้ตามที่เราเล่นน้ำหนักเราเลย
จะบอกว่าไอ้ dynamic ของเปียโนไฟฟ้านี่สำคัญมากนะ
สำคัญมากค่ะ
เพลงจะเพราะไม่เพราะมันอยู่ที่อารมณ์นะ
ใช่ ถ้าเราเศร้าเล่นดัง ๆ ก็มันไม่ได้ แต่ตัวนี้สามารถทำได้ อ่า เราสามารถเล่นตามความรู้สึก ก็ทำให้เราสามารถแบบ improvise ได้หมดเลย
น้องฟิล์มพี่ขออยากให้น้องฟิล์มลองแบบกดแบบเบาๆที่สุดจนถึงดังที่สุดให้พี่ดูหน่อย
ได้เลยค่ะ
ว้ายแล้วเลยเลยโอ้โหนี่เป็นคนตลกนะเออตกใจหมดโอ้นี่มีแบบกดเบาๆกดดังๆนี่ดังนะ
ใช่ๆทำได้หมดเลย
อืมมันมีไฟด้วยชอบอ่ะ
ใช่ค่ะ อ้อ ที่สำคัญไฟเนี่ยแหละ แบบเวลาเรากดอะไรก็จะไฟวิ่งอะ
อืมเดี๋ยวเราก็เลยอีกเออมาแถวนี้บ่อยๆแล้วก็ตกใจเอ้าน้องฟิล์มแล้วมันมีอะไรดีอีก
ก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ก็คือมีแอปพลิเคชันด้วย
อุ๊ยล้อต่อแอปได้นะอืมเดี๋ยวนี้ต้องมีอยู่แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเสียงก่อน
อ่า
ค่ะ
อ่ะเสียงใช่ไหมเสียงมันมีอะไรน่าสนใจมั่งครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นการใช้เสียง เอส จี เอส อี วี ทู
นะ Seiler Grand Sound Engine วี ทู
ใช่ ก็คือเป็นการนำ เอ่อ เสียงจากแบรนด์ระดับพรีเมียมชั้นนำของเปียโนเย ประเทศเยอรมัน เข้ามาใส่ตัว Samick ด้วย
อ่า Seiler นั่นเองนะครับอ่าเฮ้ยเจ๋ง
ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองสักหน่อย
เอ้ยต้องลองสิผมอยากรู้นั่นแหละแต่เลยอีกแล้วโถเอ้ยโอ้โหใจหายหมดเอ้ยอู้เสียงเพราะมากฟังเพลินเลยนะผมนั่งดูที่ผมเพลินเลย
ขออีกสักเพลงได้ไหมคะเล่นแล้วมันติดใจอยาก
ขอขออีกสักเพลง เล่นอีกทีใช่ไหมขออีกเสียงได้ไหม
ได้เลย
อ่าขออีกเสียงเออแต่พี่จะบอกว่าเวลาพี่เห็นมือฟิล์มเล่นแล้วดูแบบว่าดูเหมือนมัน smooth smooth เนาะรู้สึกว่ามันแบบมันลื่นไหลมันดูมันกดง่ายใช่ไหม
กดง่าย กด
อืมโอ้เสียงดี
แล้วก็ชอบมากอะเวลากดคือพอเราเล่นหนักๆมากบางทีเราก็ไม่อยากจะจะเล่นเนาะอันนี้แบบชอบมากเพราะแบบมันกดแล้วมันสบายจริง
เนี่ยขนาดดูยังรู้เลยว่ากดง่าย
ใช่ๆๆซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะบันทึกอยู่ในแบบ ดี เอ็ม แอล เอส
Dynamic Multi Layer Sampling อ่า
ก็คือเป็นระบบเก็บเสียง
เป็นระบบอ่าเรียกว่าเป็น layer dynamic นะครับผมกดแบบกดดังกดเบาอะไรอย่างนั้น
ถ้าถ้าสมมุติเรากดเบาก็จะบันทึกใน layer layer เบา ถ้ากดดังก็จะบันทึกใน layer ที่ดังขึ้น
อ่านี่ก็คือเป็นแบบเป็นเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่แบบเนี่ยเอกลักษณ์ของ
ใช่ๆเราลอง
Samick เลย
test กันไหมคะ
ขอลองหน่อย
อา ได้ค่ะ อันนี้เบา นี่เริ่มดังขึ้น
อืม อ
อันนี้ดัง
ื
อาใช่
ม
ประมาณนี้ค่ะ
เออว่ะมันแบบว่า
ใช่ ๆ
แต่ผมสังเกตนะผมมีความรู้สึกว่าลิ่มตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์เด่นมากของตัว Samick เลยนะ
ใช่ค่ะ
เอางี้ดีกว่าเราคุยกันเรื่องของ dynamic เรื่องของ layer พวกนี้นะพี่อยากจะถามน้องตรีมว่าไอ้ dynamic เนี่ยมันเขาเรียกว่ามันมีความจำเป็นยังไงกับคนอ่ะผมพี่ถามสองกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มของคนฝึกเล่นกลุ่มที่สองคือคนของคนเป็นแล้วเนี่ยอ่ามันมีความสำคัญกับคนกลุ่มสองกลุ่มนี้ยังไง
เอาคนกลุ่มฝึกเล่นก่อน
อืม
ที่สำคัญ เพราะว่าแบบว่า เขาเรียกอะไร เราจะสามารถรู้สึกว่าเพลงมันมีมิติมากขึ้น เวลาเราฝึกเล่นเราแบบรู้สึกว่า เฮ้ย เราสามารถเล่นได้หลากหลาย ไม่ได้แบบว่าแค่ตึ้ง ๆ ๆ เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย เวลาเราเล่นมันเพราะจัง
อ่าเออเออเออ
พอพอเรารู้สึกว่าเราเพราะ เพราะจัง เราจะเกิดการอยากซ้อมมากขึ้น
มีกำลังใจ
ใช่ มีกำลังใจ ใช่ ไม่ใช่แบบว่าเล่นอะไรก็แบบแข็งทื่อ ๆ เฮ้ย ฉัน ฉันไม่เอาแล้ว ฉันเล่นไม่ได้เลย อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราฟังแล้วเสียงมัน ถ้าเสียงมันเพราะขึ้น มีมิติมากขึ้น มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจอยากเล่นต่อ ใช่
สมมติถ้าแบบผมผมฝึกฝึกอยู่แล้วผมรู้สึกไม่มีกำลังใจผมโทรหาครูฟิล์มได้ไหมเผื่อได้เสียงเพราะๆผมอาจจะมีกำลังใจขึ้น <laughs>
ถ้าคนที่เป็นแล้วเนี่ยสำคัญมาก ๆ คือไม่ว่าจะเป็นสายสอบคลาสสิก หรือว่าจะสายเล่นออกงานอิเวนต์ต่าง ๆ เล่นแบบว่าตามงาน อะไรอย่างเงี้ย คือมันสำคัญมาก เอา เอาสายสอบก่อน สอบเนี่ยคือแน่นอนอยู่แล้วเวลาเรา เราสอบคลาสสิกเปียโนเนี่ย เราก็ต้องมีทั้ง เอ่อ Pianissimo ไปจนถึง Forte เลย Fortissimo เลย อะ ทีนี้สำ สำคัญที่สุดคือเราต้องซ้อม Dynamic
เออ
เราจะเล่นทื่อ ๆ แข็ง ๆ ไม่ได้ อย่างงั้นก็คือไม่มี ไม่มีความเป็นนักเปียโนเลยค่ะ
ถูกต้องเพราะว่าเพลงคลาสสิกเนี่ย dynamic สำคัญมากเขาจะมีกำกับบอกเลยว่ามันต้องเล่นอย่างนี้อืม
ค่ะ แล้วเรา ยิ่งสำคัญคือ เอ่อ สำหรับคนที่เล่นเป็นอาชีพดีกว่า แบบเล่นตามอิเวนต์ต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ฟิล์มว่ามันสำคัญมาก คือการซ้อมมีผลมาก เช่น สมมุติว่าเล่นเพลง เพลงพอป อย่างเงี้ย มันก็ต้องมีความรู้สึกร่วม เช่นว่าเราเศร้า เราเศร้าเราเล่นแรงทั้งเพลง เสียงออกมา ท แข็งทั้งเพลงก็ไม่ได้
เรื่องลิ่มผ่านไปแล้วพี่อยากรู้ว่าแล้วเสียงมันมีกี่เสียงมันมีอะไรบ้าง
มีทั้งหมด สองร้อยสามสิบแปด เสียงค่ะ
โอ้เล่นทุกวันนี่เกือบปีนะ
ใช่ แล้วก็มี สองร้อย จังหวะ อา
โอ้โห
ใช่
ปีนพอดีพี่บอก
ก็คือหลากหลาย
เออหลากหลายมากหลากหลายมาก
แล้วก็มี หนึ่งร้อย เพลง Demo
หนึ่งร้อยเพลงนี่คือเป็นเพลง demo คือเป็นเพลงที่เอาไว้ฝึกเล่นกับเขาถูกไหมอ่า
ใช่ ไว้แบบว่าสร้างแรงบันดาลใจเวลาเรานั่งเบื่อๆ
อ๋อ
อา ก็แบบเปิด
อ่ะก็ง่ายๆเลยว่า Samick ตัวนี้นะครับก็คือว่าเป็นอ่าเปียโนไฟฟ้าที่หน้าตานี่คือ modern minimal modern มากๆแล้วก็โอ้มาพร้อมกับแปดสิบแปดคีย์แล้วเสียงนี่คือครบจบ dynamic ก็มีให้มีอะไรเนี่ยแต่มีไฟด้วย
ใช่
นะทีนี้เนี่ยอยากรู้กันแล้วสิว่าเสียงเนี่ยมันดีขนาดไหนใช่ปะไปฟังดีกว่าไป อ้าว โอ้โฮ เสียงเพราะมากน้องฟิล์ม ทีนี้พี่อยากรู้ว่าพวกแอปพลิเคชัน เออ มันใช้ยังไง
ใช่ค่ะ ก็คือเราก็ เอ่อ Samick เนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันของเขาเลยเฉพาะ อืม ค่ะ ก็คือวิธีการเข้าก็คือดาวน์โหลดแอป แล้วก็เข้าไปเลยค่ะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ
อื้อฮือ อ๋อ แล้วแอปเขาชื่ออะไรอะ
อ่า ชื่อ K-pop
อ๋อ K-pop อ๋อ นี่เดี๋ยวตรงนี้นะ อ๋อ
ใช่
อุ๊ย หน้าตามมาแล้วนี่ มาแล้วนี่อา
พอมาแล้วปุ๊บก็เราจะกดที่ Setting ก่อน เพื่อจะเชื่อมต่อกับเปียโนเรา
ครับ อืม
ก็กด เอส พี อี แปดแปด ตามรูปเลยค่ะ
ครับผม อ๋อ พอกดเสร็จปุ๊บแล้ว
ปุ๊บก็จะเชื่อมเลยเร็วมากปั๊บ
อ๋
ปุ๊บปั๊บ
อ
ค่ะ ใช่
คือจะบอกว่าอันเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยเชื่อมต่อเข้ามาเลย อ๋อ และอันนี้ อันนี้มันคือเชื่อมอะไรครับเนี่ย
เชื่อมต่อ มิดี้
อ๋อ เชื่อมต่อ มิดี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเชื่อมต่อ Audio นะ จะให้เสียงมันออกมาทางแบบลำโพงนี้นะ เข้าไปที่บลูทูธได้เลย รหัสเลย แปด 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 สี่ตัวเออ
ตัว สำคัญก็คือจะมีเพลง เอ่อ ในแอปเนี่ยจะมีโน้ตให้เล่นมากมาย มีเพลงเยอะมาก
โม้
จริง
ไหน ไหน ไหน
เราก็จะเลือกที่ Song
โอ้เฮ้ยโอ้โฮหน้าตาน่ารักหน้าตาน่ารักดูเหมือนเกมนะ
อาใช่ไหม ใช่ ๆ ๆ รู้สึกสนุกขึ้นแบบอยากที่จะแบบเรียน
ใช่
เรียนรู้เปียโน
ผมว่านะไอ้ Samick เนี่ยนะ คือมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับเขาใส่ใจ detail ของเรื่องของความรู้สึกของคนเล่นตอบสนองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลิ่ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตา สีสัน แล้วก็แอปพลิเคชันด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะต่อเลยครับ
ค่ะ ก็เรามา เดี๋ยวลองเลือกเพลงสักเพลงไหม ฟิล์มก็เอา K-pop ก็เกาหลีอะเนาะ เอาเพลง Ditto แล้วกัน
อ่านี่ต้องเพลงง่ายๆใช่ไหม
โต ใช่ค่ะ นี่อันนี้
ปึ๊บ
อา ว้าว
โอ๊ยโอ้สีโอ้โฮเห็นไหมตื่นเต้นเกินไปเห็นเปล่าเออสีสวยมาก
ค่ะ ก็จะมีในโหมด Game Mode อา มี Sheet Music ด้วย
หมายถึงว่าไอ้ Sheet Music ผมพอเข้าใจ Sheet ก็คือเป็นแบบเหมือนกับเป็นโน้ต Game Mode นี่มันคืออะไร
อา ต้องลองดู อา ลองคลิกดู
ไหนๆๆอะ
ฟึบ
อุ๊ยโอ้โฮมาอีกแล้วโอ๊ยอืม
มันก็จะมีแบบว่าหน้าตา คือเราสามารถกดให้เล่นได้ ก็คือเขาจะเล่นให้ดู อา เรากดแป๊บหนึ่งนะคะ อา จะขึ้นไป
อ๋อๆๆๆๆๆๆ
อาถ้าเราชอบแบบโหมดนี้ ก็คือเรากดตามได้
เออเหมือนเล่นเกมนะ
ใช่ ๆ โดยที่เขาจะสามารถเล่นให้เราดูก่อน เราก็ตามได้ อา ใช่
อารมณ์เหมือนเหมือนเกมเต้นสมัยก่อน โอ ทู Jam อะไรกันนะ
ใช่ ๆ อา เราเปลี่ยนโหมด สมมุติว่าเราอยากที่จะแบบว่าปรับสปีด เอ๊ย เร็วไปเมื่อกี้อา
อืม
อยากฟังให้มันช้าลง
ไม่ไม่เคยเล่นไง
อา ใช่ไหม เราก็สามารถปรับได้ตรง
อ๋อให้มันช้าลงได้
และที่สำคัญคือถ้า สำคัญเลยฟิล์ม ที่ฟิล์มชอบคือตัวนี้ค่ะ Follow อา
อาคืออะไร Follow
ก็คือ อ เมื่อกี้เขาเล่นให้ดู ใช่ไหมคะ แล้วจะขึ้นไฟ
ใช่
อันนี้เราเล่นเองตามโน้ต ตาม ตามปุ่ม อา ไม่มา อา กด เพลย์ ก่อน
อ๋อกดเพลงอ๋อ
อา กดเพลย์ ก่อน อา ตามที่เรา
อ๋อๆๆๆอาๆ
เหมือนเกมกดอา ใช่ ๆ
แต่อันนี้มันจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอเรากดถ้าเรายังไม่ทันเนี่ยค่อยๆกดตามค่าจังหวะที่เขามาให้ก่อน
ใช่ ๆ ถูกต้อง
ให้รู้ตุ่ม
ถ้าเรากดผิดมันก็ไม่ไป
อ๋อ
ใช่ก็คือตาม มีไฟให้ขึ้นอีก แล้วยังตามนี้ด้วย ฝึกได้หมดเลย
เฮ้ยน้องฟิล์มพี่ว่าอันนี้ดีว่ะ
ใช่ อันนี้หนูก็ชอบมาก
เนาะมันมีความแบบว่าถ้าเป็นเด็กที่เป็นแบบว่าเด็กอนุบาลเลยหรือเด็กไม่เป็นเลยเนี่ย
เหมาะ เหมาะมาก ๆ เลยค่ะ
ไม่จำเป็นต้องให้น้องเนี่ยเขาเล่นแบบว่าให้เป็นเพลงนะแต่แค่แค่น้องเขารู้ค่าจังหวะเนี่ย
ใช่ ใช่ ๆ
แค่นี้ก็ถือว่าดีสำหรับเด็กแล้วนะเอออุ๊ยเจ๋งว่ะอันนี้ชอบ
ลองสักหน่อยไหมคะ ลองลอง
อะจัดเลยจัดเลย
ลองไหมคะ
มารอ
อา ลองไหมคะ ลองไหมคะ? ดี
อุ๊ย
ไหม
เก่ง นะ
เอ้ยโอ้ยเฮ้ยเจ๋งมากสนุกมากสนุกมากเอ้ยถือว่าดี
ใช่ อันนี้อาจจะดูว่าโน้ตน้อย เดี๋ยวเรามาดูกัน มันมีเพลงที่แบบตาม เอ่อ มีอันนี้ อันนี้ยากขึ้น
อืม
อา ไม่ใช่มีแค่โหมดแบบ easy นะ เรามี Advance ได้หมดเลยใช่
เหรอ
อะ ลองดู ๆ
โอ้โหโอ้ยนี่ผมต้องเอาก็คางมาเล่นด้วยมั้ง
เห็นหน้าตาแล้วก็ไม่ค่อยอยากเล่น แต่ว่าเป็นเพลงฮิต อา K-pop อา พัช อา อันนั้นเต้น ๆๆ
นั่นนุนเล่นเดี๋ยวพี่เต้น
อันนี้ อา เปิดค่ะ สักครู่นะคะ
อะไรวะเนี่ยเออ
ใช่ ๆ ๆ แล้วเราก็สามารถเป็นเหมือนเดิม
เจ๋ง
เมื่อกี้เขาเล่นให้ดู เราก็สามารถกด follow ได้เหมือนเดิม ถ้าเราอยากเล่นเอง สามารถฝึกได้หมดเลย
ค่อยๆดูว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ
ใช่ ๆ เมื่อกี้ก็คือ อันนี้ก็คือเพิ่มระดับความยากขึ้นมา ใช่ เมื่อกี้เราอาจจะมือเดียว นี่ สอง มือ
เออเริ่มแล้วเริ่ม
ใช่ๆ
อันนี้ดีมากผมว่าอันนี้นี่คือเป็น Highlight ของเขาเลย
ถูกต้องใช่
จริงๆผม confirm ว่าอันนี้ดีมากๆครับสำหรับฟังก์ชันนี้อ่ะต่อไปอ่ะ
ค่ะ สำหรับใครที่แบบว่ามือโปรแล้ว เฮ้ย อยากอ่านโน้ต ก็มี Sheet Music ให้นะคะ ก็คลิกได้เลย
อืม
อา เนี่ย
อ่าอันนี้นี่คือแบบดี
ก็คือฝึกได้เลย ใช่
ข้อดีของนี้คืออะไรรู้ไหมไม่จำเป็นต้องไปหาโน้ตตามเน็ตให้เสียเวลาเวลาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เออแต่อันนี้นี่คือได้โน้ตมาเลยนะได้ค่าสัดส่วนโน้ตได้อะไรมาครบถ้วนถูกต้อง
อันนี้ฟิล์มเสริม ปกติถ้าเราเล่นพอปเนี่ย ทั่วไปเขาจะให้แค่คอร์ด
อืม
ก็คือจะเขียนแค่คอร์ด อา แล้วก็เป็นเมโลดีนิดหน่อย อันนี้คือทั้งมือซ้ายและมือขวาในทีเดียวกัน สามารถฝึกได้ใช่จบ
จอบอจอบอเลยเออทีนี้มีอะไรดีอีก
ค่ะ ถ้าเราแบบ เฮ้ย มันก็มีหลายเพลงที่แบบว่า เอ่อ อัปเดต ถ้าเราอยากได้เป็น Membership ก็สามารถสมัครได้
อ่าได้อะไรที่มันแบบว่าหลากหลายกว่านี้ก็สมัครได้เลยเป็นรายเดือนรายปีรายอะไรก็แล้วแต่อืม
อันนี้มันก็จะเป็นมีปุ่ม favorite ด้วย เราชอบเพลงไหน สมมุติว่าฝึกเพลงนี้อยู่ เมื่อกี้ฝึก Ditto อยู่ ก็อยากจะกด fav ไว้ฝึกทุกวัน ก็เข้าตั้งค่า เอ่อ ก็เข้ามาที่ fav ได้เลย แล้วก็เปิดได้เลย ใช่ ส่วนนี้ก็จะเป็น Metronome ปกติ อา อันนี้เป็นการ์ด
อ้าว
ใช่ค่ะ
เจ๋ง
เจ๋งใช่ค่ะ
มันเหมือนแอปเกมแอปหนึ่งที่มันแบบว่าน่าเล่นเก็บนะ
ใช่ ๆ ๆ เมื่อก่อนเราต้องไปตามตู้กด เกมกด แต่ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านมี Samick
ได้ทักษะด้วย
ครบจบ
ได้ skill ได้อะไรเผลอๆอาจจะได้เป็นกิจกรรมครอบครัวด้วยเล่นกับลูกอืมพ่อเล่นมือซ้ายลูกเล่นมือขวาแม่เหยียบ paddle <laughs>
คิดได้ไง <chuckles> ตลกอะ อะไรวะเนี่ย
เอางี้น้องฟิล์ม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยไอเนี้ยเจ๋งแล้วพี่อยากจะรู้เรื่องของเนี่ยมันมีตัวหนังสือข้างล่างตรงแถวๆเนี้ยเออมันเป็นการมันอ่ามันเป็นฟังก์ชันพื้นฐานใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำให้เพื่อนๆดูหน่อย
อา โอเค สมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนเสียงดีกว่า เสียงนี้สำคัญมาก เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปคือมี สองร้อยสามสิบแปด เสียง ก็คือเราจะลองเปลี่ยนเสียงดู ก็คือกดฟังก์ชันค้างไว้ อา แล้วก็กด Voice ค่ะ แล้วก็เลือกเลขตามนี้ได้เลยค่ะ ใช
อ๋อ่
ตาม มันจะอยู่ตามลิ่มใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม ก็จะเปลี่ยนเสียงแล้ว อา
อ้าว
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ถ้าเพื่อน ๆ อยากรู้ว่าเสียงไหน อ่า อะไร ก็เดี๋ยวเราขึ้น insert ให้แล้วกันนะคะ ใช่
อ่าเอาเอาต่อมาต่อมา
โอเคค่ะ ก็จะสามารถซ้อมกับจังหวะได้ด้วย รู้สึกสนุกขึ้นอีก
มันมีเพื่อนเป็นมือกลองว่างั้นเถอะ
ใช่ๆๆๆ
อ่ะไหนไหนไหนเอา
ก็คือกดฟังก์ชันค้างไว้นะคะ แล้วก็กดมาที่อันนี้ค่ะ Tempo ค่ะ อ้าว No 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 Start อา สตาร์ต ได้เลยค่ะ
อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แล้วเราก็อยาก ติ๊ก อยากให้มีคนส่งอะ อา เราก็กดได้เลย จะมี เอ กับ บี เลือกอะไรก็ได้ค่ะ
เออ
อา ส่งอีก ส่งอีก
อ่ะนี่ไปส่งส่งส่งทีต๊อกต๊อกต๊อกไม่เหมือนเดิมเมื่อกี้แล้วมาโต้เอ้ย
แล้วก็ถ้าเราอยากจะจบก็เราสามารถ stop ได้ด้วย อย่างงี้
อ๋อ
ชอบ อา ชอบ
อันนี้เป็นแบบโหมดแบบว่ามีเพื่อนมือกลองเอาต่อมาต่อมา
Transpose ดีกว่า ฟิล์มว่าอันนี้สำคัญ อะ สมมุติว่าฟิล์มเล่นเพลงผู้ชายแล้วอยากร้องคีย์ฟิล์มเองอะ
อ๋อ
ฟิล์มก็สามารถปรับได้
เพลงคีย์ผู้ชายมันต่ำไป
ใช่ ใช่ๆ
อ่าอันอันนี้เดี๋ยวลอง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 ลดคีย์
ๆ ๆ ได้เลยค่ะ เราลองคีย์ original ก่อนไหมคะ?
ขอฟังคีย์ที่นั่นก่อนเป็นยังไงโอ้โหสูงมาเชีย
ใช่ ร้องเมื่อไหร่ ร้อง ร้อง ร้องเมื่อไหร่
เอา intro ไง intro ไงเฮ้ยผมไปบิ้วกันดิผมพระเอกเกาหลีนะผมต้องแบบนี้ก่อนเนี่ยอ่ะ
のかなかとみかなかじよ。先なかのまじゃなきどみかなかどききなきのかどおほなこ。
<laughs> อะไรวะเนี่ยเออเออแต่ก็อ๋ออ๋อเปลี่ยนคีย์ก็สามารถร้องได้ตามสไตล์ของคนมาผู้หญิงก็เปลี่ยนคีย์ได้อะไรอย่างงี้
ใช่ นี่ก็กลับมาเป็นคีย์เดิม
อืมเออเจ๋งมากแล้วก็จะมีเรื่องของ memory ใช่ไหม reverb chorus นี่มีเอฟเฟกต์ในตัว
ค่ะ
อ่ะน้องฟิล์มนี่เปลี่ยนอันนี้น่าสนใจ Touch Curve
ค่ะ
มันเป็นยังไงสิ
อา ก็ อ่า เรา เรา เราลอง off กันก่อนนะ
อ่ะลองกดดูก่อน
อันนี้เล่น
อืมเสียงเท่ากันหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เออดูเท่าหมดเลยไม่มีเลยสมมติเรามากดเบาอ๋อเออกดเบาก็ยังดังเท่าเดิมอ่าแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยลองเบอร์
อันนี้ก็ไว้สำหรับน้อง ๆ หนู ๆ เด็ก ๆ เขายังไม่รู้จัก Dynamic ก็จะสามารถทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ย เขากดเบาแต่ว่าเสียงก็ยังดัง
โคตรสำคัญอันนี้ผมบอกเลยนะว่าเพราะว่าเด็กบางคนอ่ะนิ้วเขามีแค่นี้นิ้วเขาเล็กมากเขากดเขาแค่เขาแค่ใช้กำลังที่มีกดไปแก๊กหนึ่งนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะเพราะฉะนั้นการที่เขากดแก๊กเบาๆแล้วเขามีเสียงเนี่ยถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จของเด็กคนหนึ่งผมบอกเลย
ใช่ ใช่เลยค่ะ ก็
เออ
ใช่
นะ
ต่อไปเรามาลอง หนึ่ง กันแล้วกันนะคะ ปึ๊บ อันนี้ก็เริ่ม อา เริ่มนุ่มขึ้นมา ใช่ ๆ แต่ว่ายังไม่ได้หนักมาก
ก็ยังง่ายอยู่เริ่มฝึก
ใช่ยังง่ายอยู่ใช่ค่ะ
dynamic ได้แล้ว
แต่ถ้าเราอยากยากเลย เราลองเปลี่ยนเป็น สาม เลยแล้วกันนะคะ อันนี้อาจ เสียงอาจจะไม่ได้ต่าง แต่ว่าคนเล่นจะรู้สึกว่ามันต่างมันเริ่มใช่
มันต้องใช้กำลังมากขึ้น
กำลังมากขึ้น
อืมแต่เสียงเนี่ยนะ มีความรู้สึก แทบจะไม่ต่างแต่ถ้าเป็น off ปุ๊บเสียงแข็ง เสียงจะทื่อเท่ากันหมดเลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ดีสำหรับเนี่ย
ใช่ ๆ ใช่
ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใส่ใจกับคนเล่นมากๆนะน้องฟิล์ม เออ แล้วก็อะไร memory นี่ก็เป็นเรื่องของ save แล้ว ใช่ไหมแล้วก็นี่อะไร อาร์ พี จี Brightness นี่คือแสงสีเนี่ยอยากได้เข้มอะไรยังไงก็ว่าไปนะจ๊ะ โอ้โห น้องฟิล์มนี่นะ ตั้งแต่ที่มา present มาทั้งหมดนี่นะพี่บอกเลยนะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะน่าจับตามองมากๆทั้งรูปลักษณ์หน้าตาทั้งฟังก์ชันทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
เอานี่ก่อนเลยให้น้องฟิล์มก่อนเลย อธิบายหน่อยที่มันดียังไงสำหรับน้องฟิล์มมันชอบยังไงมั่ง
คือชอบมาก หนึ่ง คือดิไซน์สวย อย่างที่บอกคือสี แสง
อืม
ไฟ คือแบบสวย
อืม
อา และที่สำคัญคือ touching ดี อย่างที่เรากล่าวไปเมื่อกี้ แล้วก็พกพาง่าย ดู minimal แต่แบบปรับได้เยอะมาก
ฟังก์ชันเยอะแต่ปรับง่าย
ใช่
อืม
และที่สำคัญอีกอย่างคือมีแอป
อาแอปพลิเคชันเขาดีนะ ส่วนของผมนะ ผมบอกเลยว่าสำหรับคนที่กำลังมองหาเปียโนไฟฟ้าที่สำหรับลูกๆที่เพิ่งไม่เคยรู้จักเปียโนมาก่อนในชีวิต หรือคนที่เพิ่งเล่นมาแล้ว แล้วก็ยังไม่ค่อยเก่งเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นตัวเลือกที่ดีของคุณมากๆ ส่วนคนที่เก่งแล้วเป็นแล้วตัวนี้นี่คือเหมาะมากสำหรับการ heal ใจในช่วงเวลาหนึ่งที่แบบอยากจะมีการเล่นให้มันรู้สึกมีความสุขอะ
ใช่ ๆ
แล้วเรื่องเนี้ยนะริมเขาเนี่ยนะไอ้ touch curve เนี่ยนะนี่คือแบบมันได้ความหน่วงแบบดีมากเลยนะแล้วหน้าตาดูเป็นไงครับสำหรับสาย K-pop
อาสวย
อา จะเต้นจะเล่น
เวลาอัดคลิปยังไงก็สวยค่ะ ไฟขึ้น เราไม่ต้องไปติด แอล อี ดี เองเลย ใช่ อันนี้คือจากใจคนที่อัดคลิป นี่เป็นไง
คุณพูดถูกต้องที่สุด
ต้อง ใช่
เออเพราะคุณเนี่ยเวลาคุณถ่ายคลิปเนี่ยนะหน้าตาอุปกรณ์นี่สำคัญมากอืมมันส่งอุปกรณ์ส่งคน
ใช่ใช่ค่ะ
คนส่งโรงบาล <laughs> คนก็ส่งเครื่องไง เครื่องส่งส่งซ่อมอะ <laughs> นี่บอกเลยว่า Samick นี่คือแบบว่าแข็งแรงไม่ต้องมีการส่งซ่อมอะไรทั้งนั้น ประมาณนี้ประมาณนี้กับนี่เลย Samick K-pop รุ่นอะไรนะ
S P E แปดแปด ค่ะ
อ่าใครที่กำลังมองหาแบบว่าแบรนด์ใหม่ๆ เสียงเพราะๆฟังก์ชันแจ่มๆ เจ๋งๆ มาลองกันได้ที่ Music Arms ทุกสาขานะจ๊ะ บอกลองได้เลยเนี่ยก็นี่ติดตามไว้ กดไลค์กด Subscribe ไว้มีอะไรทุกช่องทางของเราได้เลย แล้วก็อ่าน้องฟิล์มฝากผลงานเพื่อนๆหน่อย
ค่ะ ฝากช่อง TikTok ฟิล์มฟินค่ะ
ส่วนผมวันนี้กับน้องฟิล์มขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
Music Arms